สวัสดีค่ะ มารับฟังการทำนายดวงชะตาแม่นๆ เอาใจคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ เป็นการทำนายตลอดชีวิต เริ่มจากอุปนิสัย การงานอาชีพ ความรัก ลักษณะเนื้อคู่ ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงาน และช่วงอายุที่ดวงชะตามีโชคลาภ ในคลิปนี้จะอยู่กับคุณผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คุณผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี แม้ว่าดาวแห่งอำนาจของคุณ จะเป็นดาวที่ส่งผลให้คนทั่วไปมีพลังความอดทน และต่อสู้เพื่อความสำเร็จ แต่สำหรับดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีอย่างคุณ อำนาจของดาวพฤหัสบดี เป็นดาวที่เล็งแล้วเกิดอิทธิพลทั้งด้านบวกและด้านลบ ให้แต่ละช่วงของชีวิตแตกต่างกันไป ทำให้ลักษณะนิสัยของผู้หญิงที่เกิดวันนี้ จะต้องทำนายด้วยการเพ่งมองอิทธิพลของดาวจันทร์เป็นหลัก และเสริมด้วยพลังของดาวพฤหัสบดีจึงจะชัดเจน นิสัยของผู้หญิงที่เกิดวันนี้ เป็นคนที่มีความอดทน บากบั่น และต่อสู้กับความยากลำบากได้เป็นอย่างดี เหนื่อยกายสำหรับคุณเป็นเรื่องที่ไม่เคยท้อแท้ แต่คุณจะแคร์กับความเหน็ดเหนื่อยทางจิตใจมากที่สุด อิทธิพลของดวงดาวส่งผลให้ดวงชะตาของคุณ ต้องเกิดขึ้นมาท่ามกลางคำถามมากมาย ความสับสนเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวและคนใกล้ชิด จะเกิดขึ้นเสมอๆ ความอบอุ่นที่คุณเรียกร้องภายในจิตใจ ก็เป็นสิ่งที่อ้างว้างและแสวงหาอย่างหิวโหยอยู่ตลอดเวลา แม้บางคนจะโชคดีเกิดในวงตระกูลที่มีทรัพย์มาก แต่ขาดความร่ำรวยทางหัวใจ แน่นอนในวัยเยาว์ของคุณจะเป็นคนที่ชอบอาสา หรือเป็นคนที่มีน้ำใจอยู่เสมอ ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมทำให้เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขบ้าง ก็คงจะเป็นเรื่องของการอดทนในการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น โดยแท้แล้วคุณจะเป็นคนช่างพูด ช่างเจรจาให้คนอื่นฟังคุณมากกว่า แต่ขาดการพิจารณาเรื่องการรับฟังจากคนอื่น ระวังเมื่อโตขึ้นมาจะเป็นคนที่หูเบา ระแวงง่าย และนิสัยเช่นนี้จะก่อให้เกิดความวุ่นวายในจิตใจ ทั้งในด้านการงานและครอบครัว หากไม่ระมัดระวังปรับปรุงตั้งแต่วัยเยาว์ คุณเป็นคนที่มีความมานะ แม้ยากจนในวัยเยาว์ แต่จะดิ้นรนสร้างเนื้อสร้างตัวจนได้ดีและประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตนเอง หากลดความเป็นคนขี้บ่นจู้จี้ลงบ้าง จะเป็นคนที่มีพร้อมทั้งสติปัญญาและความอดทน และความสง่างามอย่างดีทีเดียว สิ่งที่จะช่วยแก้อิทธิพลของดาวพฤหัสที่ส่งผลกับดวงชะตานิสัย ก็คือการฝึกสมาธิ หรือการใช้เวลาอยู่คนเดียว เพื่อทบทวนสิ่งที่ผ่านมาในแต่ละวันอย่างมีสติ คุณจะคลายความฟุ้งซ่านของชีวิตลงได้บ้าง เพื่อความสุขของตนเองค่ะ การงานอาชีพ ผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ต้องเริ่มต้นทำงานด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเอง จึงจะเป็นคนแกร่ง และมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตได้โดยง่าย หากคุณเป็นคนที่ไม่ไขว่คว้าโอกาส หรือเป็นคนที่ชอบอยู่อย่างประมาท ใช้ชีวิตแบบคุณนาย ช่วงกลางของชีวิต คุณจะเจอมรสุมกระหน่ำ จะทำให้ชีวิตคุณพลิกไปอย่างไม่เป็นท่า ดาวอังคารเป็นดาวแห่งพลังเส้นทางของอาชีพคุณ คุณจะเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไว และเป็นคนช่างจดช่างจำ การเรียนรู้ที่จะสะสมประสบการณ์จริง จะมีประโยชน์กับชีวิตของคุณมากเป็นพิเศษ อำนาจของดาวอังคารจะส่งผลให้ผู้หญิงที่เกิดวันนี้ เป็นคนที่มีหลักการ และเป็นคนที่ชอบความรู้แบบวิชาการและการปฏิบัติจริง คุณมักเป็นคนทำงานแบบใช้ความรู้ หรือว่าต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วจะประสบความสำเร็จ ฝีมือด้านช่าง หรือแม้กระทั่งอาหารก็พอไปไหว ยิ่งการงานด้านการศึกษา และการบริหารประสานบุคคล คุณจะเด่นมาก เพราะดาวมันส่งผลบวกให้กับดวงชะตาของคุณ แม้จะลำบากสักเท่าไหร่ ผู้หญิงที่เกิดวันนี้จะทำงานที่มีการยอมรับของสังคม และมีโอกาสเชิดหน้าชูตาได้บ้าง หากค้าขายก็จะเป็นคนที่ชอบค้าขายแบบอิสระ หรือลงทุนเปิดกิจการที่ตนเองใฝ่ฝันมานาน ก่อนจะเดินตามแบบคนอื่นๆ หรือเรียกว่าตามกระแส งานด้านวิชาการ ฝีมือ หรืองานที่ต้องใช้การวางแผน พบปะผู้คน จะเป็นงานที่คุณได้รับแรงบันดาลใจทำได้ดี และประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีความอดทนสูง จึงเหมาะที่จะทำงานเกี่ยวกับประสานกับผู้คน หรือว่าเป็นมือขวาของเจ้านาย ในการประสานงานได้ดีเยี่ยม ชีวิตวัยเยาว์จะต้องมีโอกาสเดินทางหรือว่าพเนจรแล้วจึงจะได้ดี เด่นมากกับอาชีพค้าขายหรือประกอบธุรกิจด้วยตนเอง แต่หากรับราชการก็ต้องยอมรับว่าคุณจะเป็นคนที่ประจบสอพลอไม่เป็น จะได้ดีก็ต่อเมื่อใช้ผลงานเพียงอย่างเดียว ฉะนั้นหากทำงานราชการอย่าได้คาดหวังหรือว่าเศร้าใจกับสภาพรอบข้างมากนัก ก็จะทำให้คุณมีความสุขได้ การเป็นครูหรือเป็นเรือจ้าง เป็นอาจารย์ เป็นนักวิชาการก็จะเด่นดังมาก ความเมตตาจากใบหน้าและดวงตาของคุณ มันจะส่งกระแสชัดเจนในการทำงาน นักวางแผนหรือว่านักบัญชี ทำงานธนาคาร หรืองานเกี่ยวกับตัวเลข ก็เหมาะกับอิทธิพลดวงดาวที่ส่งผลกับอาชีพของคุณเป็นอย่างมาก ผู้หญิงวันนี้จะชอบทำงานที่มีโอกาสลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง หรือว่ามีการเดินทางเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศของชีวิตบ้าง จะเป็นงานที่หัวใจของคุณปรารถนา หากเป็นนักการตลาดหรือเป็นเซลล์ คุณก็จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองค่ะ ความรัก ความรักของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ความอ้างว้างและความไขว่คว้าความอาทรและอบอุ่นจากวัยเยาว์ที่คุณขาดมาเสมอๆ ทำให้คุณมีความเก็บกดทางอารมณ์แห่งความโหยหา ความเข้าใจมากเป็นพิเศษ อย่าคิดนะคะ หากใครก็ตามเห็นผู้หญิงวันนี้ ท่าทีภายนอกดูเรียบร้อย แล้วภายในหัวใจจะสมบูรณ์ นั่นแสดงว่าคุณดูเธอผิดไป เพราะคนที่เกิดวันนี้ เป็นคนที่ต้องการความมั่นใจ ความเชื่อใจ ความอบอุ่น และแสวงหาความรักทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องความรักความสนใจจากพ่อแม่ หรือเครือญาติ รวมทั้งเพศตรงข้ามเมื่อถึงวัยอันควร จึงพบอยู่เสมอว่าชีวิตของผู้หญิงที่เกิดวันนี้หลายคนที่มีชีวิตคู่ด้วยความสงสารมากกว่าความเข้าใจในความรักกัน และย่อมนำไปสู่ความหมดความสงสารหรือความอดทน ชีวิตคู่ล้มเหลวได้โดยง่าย คุณจะชอบคนที่เป็นผู้นำ สามารถปราบให้คุณสยบยอมรับความเป็นผู้นำของเขาได้ โดยส่วนมาก คุณมักจะเลือกคนที่มีความคิดและดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ ชีวิตและอารมณ์แห่งความรัก จึงสามารถมีความสุขประคับประคองไปสุดฝั่งได้ อย่างน้อยชายในหัวใจของคุณจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตอารมณ์และความรู้สึกอันละเอียดอ่อนของคุณได้ ตามดวงเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้ระวัง เพราะว่าดวงของคุณมักจะต้องเผชิญชะตากรรมชีวิตความรักที่กล่าวได้ว่ามีความอาภัพในชีวิตคู่สูงมากกว่าผู้หญิงที่เกิดวันอื่นๆ ฉะนั้นหากคุณจะรักใครสักคน ต้องพยายามเลือกคนที่เขารักคุณมากกว่าคนที่คุณรักเขา คุณจะเป็นสมบัติแห่งหัวใจที่มีค่าสำหรับเขาอยู่ตลอดเวลา หากตามใจตนเอง จะเอาความสงสารเป็นสะพานแห่งความรักในชีวิตคู่ ชีวิตคู่ของคุณจะมีโอกาสล้มเหลวสูงมาก บางคนมีดวงแต่งงานกับพ่อม่าย หรือมีชีวิตไปพัวพันกับการใช้เวรกรรมกับคนที่มีเจ้าของอย่างทรมาน เพราะวิบากกรรมของตนเองนั่นเอง บางคนต้องมีเนื้อคู่ที่อายุห่างกันมากๆ หรืออายุน้อยกว่ามาก เนื้อคู่มักจะพบกันแบบไม่คาดฝัน อาจจะด้วยการเดินทางหรือการทำงานโดยบังเอิญ บางคนมีคนแอบชอบอยู่นาน คุณก็แอบรู้ แต่ไม่กล้าเปิดเผยทั้งคู่ เมื่อวันแห่งดวงคู่มันลงตัว ก็จะมีโอกาสสัมผัสทำความเข้าใจกันและกันอย่างฉับพลันของมันเอง ผู้ชายที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณ ส่วนมากจะเป็นนักบริหาร หรือทำงานด้านธุรกิจ หรืออาชีพอิสระ รวมทั้งข้าราชการที่อยู่ในเครื่องแบบ ก็เป็นดวงคู่ที่ลงตัวของคุณ อารมณ์ผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี จะคิดมาก ใจเสาะเปราะบาง แต่ซ่อนไว้ในความรู้สึกข้างใน ทำให้เป็นคนมีบาดแผลแห่งหัวใจมากมาย หากไม่ลืมไปบ้าง ก็จะสะสมแล้วเกิดความกดดันในชีวิตของคู่รักได้ ชอบการแสดงตัวเป็นเจ้าของ และนิยมคนที่มีหัวใจสุนทรี หรือว่าเป็นคนโรแมนติกบ้างในครั้งคราวของชีวิต ลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ชอบผู้ชายที่รูปร่างสันทัด จนถึงกระทั่งสูงใหญ่ มีคิ้วคมเข้ม เป็นคนที่มีใบหน้าคม คุณจะนิยมเป็นพิเศษ และหากเป็นคนสุภาพและโรแมนติก ก็จะเข้าข่ายได้เร็วขึ้น คุณเป็นคนที่ชอบคนว่องไวขยันและมีความคิดความสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาคุณได้ หากเป็นคนสำออยหรือสำอางเกินไป ก็ไม่ใช่สเปคของคุณอย่างแน่นอน ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงานสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ดาวเนปจูนเป็นดาวสมพงษ์ดวงชีวิตคู่ หากคุณต้องการให้โอกาสตัวเองในการเลือก หรือมีโอกาสในการพิจารณาความรัก และค้นหาหัวใจอารมณ์ของตัวเองให้ชัดเจน การแต่งงานหรือช่วงชีวิตของโอกาส ที่จะได้พบเพศตรงข้ามสำหรับช่วงอายุที่ดีคือ ช่วงอายุ 18-21 ปี ช่วงอายุ 25-28 ปี และช่วงอายุ 32-36 ปี เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสพบเพศตรงข้าม หรือว่าเป็นคนที่สามารถเลือกเป็นเนื้อคู่ในชีวิตได้ หากเป็นช่วงเวลาก่อนหน้านั้น หรือว่าหลังจากนั้นจะเป็นการแต่งงานตามเหตุผลความลงตัวทางด้านอื่นๆ แต่ไม่ใช่เรื่องของดวงชีวิตคู่อย่างแน่นอน บางคนก็แต่งงานเพราะความเป็นเพื่อน บางคนก็อาจจะแต่งงานเพราะความพลาดพลั้งไปก็มี เพราะต้องใช้ความอดทนในการครองเรือนให้มาก ช่วงอายุที่ดวงชะตามีโชคลาภสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี โอกาสที่ดวงของคุณจะมีโชคลาภไม่ว่าจะด้านการเงินการลงทุน หรือว่าเป็นลาภฟลุกๆด้านใดก็ตาม นอกจากนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีลาภในหน้าที่การงาน อาทิเช่น ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีโอกาสได้รับชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่การงานสำคัญอย่างที่ไม่คาดหมาย ตามดวงของคุณมีดวงช่วงอายุ 24-26 ปี ช่วงอายุ 28-32 ปี ช่วงอายุ 38-42 ปี และช่วงที่ชีวิตมีโอกาสพลิกผัน นั่นก็คือช่วงอายุ 45-48 ปี และช่วงอายุ 23-56 ปี เป็นช่วงที่คุณต้องจ้องให้ดีนะคะ ช่วงอายุที่มีเคราะห์หรือดวงตก หรือประสบปัญหาเคราะห์กรรมสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี การประสบเคราะห์กรรมของชีวิตคนเรานั้นย่อมมีทุกคน สุดแต่ว่าช่วงใดที่ดวงดาวของชีวิตมีอำนาจของดวงดาวที่ให้โทษมากกว่า มารุมเร้าในดวงชะตาชีวิต โดยทั่วไปหากเรารู้ว่าช่วงไหน ก็พยายามสร้างกุศลไม่ประมาท และระวังในการลงทุน หรือว่าป้องกันมากขึ้น เรื่องร้ายที่มีพลังแรงๆก็จะทุเลาเบาบางลง อย่างน้อยจิตใจที่เตรียมตัวมาอยู่ก่อนแล้ว มันก็จะทำให้ไม่วิตกกังวล จนดวงชะตาย่ำแย่มากขึ้นกว่าเดิม และต่อจากนี้ก็คือช่วงอายุที่คุณจะต้องระมัดระวัง ช่วงอายุที่ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ ให้คุณระวังจะมีการผ่าตัด หรือว่าเจ็บหนัก เพราะดวงดาวสุขภาพมันดับ ก็จะเป็นช่วงอายุ 26-28 ปี ให้ระวังให้มาก พ้นช่วงนี้ไปแล้วก็ระวังช่วงอายุ 36-38 ปี ช่วงนี้สุขภาพระบบภายในจะต้องระวังให้มาก อีกช่วงหนึ่งคือช่วงอายุ 45-48 ปี ช่วงนี้จะต้องระวังมากเป็นพิเศษ อย่าประมาทนะคะ ช่วงที่ต้องระวังการสูญเสียคนใกล้ชิด และดวงมีอุบัติเหตุ การสูญเสียตามวาระโอกาสนั้น ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าระวัง เพราะว่ามนุษย์ทุกคนต้องมีวันที่ต้องจากกันไปตามวาระแน่นอน แต่ช่วงอายุต่อไปนี้ คือช่วงที่จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เป็นการสูญเสียคนที่คุณผูกพันอย่างมาก คือช่วงอายุ 8-12 ปี ช่วงอายุ 23-25 ปี และช่วงอายุ 36-38 ปี สุดท้ายให้ระวังในช่วงอายุ 44-48 ปี ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงของคุณจะต้องพบกับมรสุมผีซ้ำด้ำพลอยมากเกินไป ทำบุญและถือศีล ให้จิตมีสมาธิ จะมีพลังในการตั้งรับมรสุมให้ผ่านไปได้ด้วยดี ช่วงอายุที่ให้ระวังมีคดีความหรือศัตรู ตามดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีโดยทั่วไปแล้ว ศัตรูหรือคนริษยาจะไม่สามารถทำอะไรได้มาก นอกจากความริษยาหรือการใส่ร้ายป้ายสี จะทำให้คุณร้อนรุ่มใจเท่านั้น ก็ควรจะรู้เท่าทันและวางเฉย จะได้ไม่รกใจนะคะ แต่ช่วงอายุที่จะต้องระมัดระวัง อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณโดยตรง แต่อาจจะต้องเข้าไปเป็นพยานหรือมีส่วนที่จะต้องรับรู้ อิทธิพลของดวงดาวจะเห็นชัดในช่วงอายุ 36-38 ปี และช่วงอายุ 52-55 ปีค่ะ